พี่ก้อยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่เวรดึกในตึกสำนักงานแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นอาคารสูงเก่าแก่กลางเมืองตึกนี้มีลิฟต์เก่าที่ดูเหมือน จะเก็บความลับอะไรบางอย่างเอาไว้พี่ก้อยไม่เคยสนใจอะไรมากมายเกี่ยวกับลิฟต์หรือชั้นต่างๆของตึก เพราะหน้าที่ของเธอคือตรวจตราความเรียบร้อยและความปลอดภัยในช่วงกลางคืน แต่ทุกคืนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีเสียงหนึ่งที่ทำให้พี่ก้อยเริ่มรู้สึกไม่สบายใจนั่นคือเสียงติ๊งของลิฟต์ที่ดังขึ้นอย่างไม่มีสาเหตุทุกครั้งที่เสียงนั้นดังขึ้นลิฟต์จะหยุดที่ชั้น 7เสมอประตูจะเปิดออกเองโดยไม่มีใครกดปุ่มเรียกลิฟต์เลย ชั้น 7ของตึกนี้เป็นชั้นเก็บศพเก่าที่ไม่ได้ใช้งานมานานแล้ว มีข่าวลือเล็กๆน้อยๆว่าที่นี่เคยเป็นสถานที่เก็บศพของผู้เสียชีวิต ในอุบัติเหตุ หรือเหตุการณ์ลึกลับบางอย่างแต่ก็ไม่มีใครอยากพูดถึงมันในที่ทำงาน พี่ก้อยเองก็ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับเท่าไหร่นักแต่เสียงติ๊งที่ดังขึ้นทุกคืนกับประตูลิฟต์ที่เปิดเองทำให้เธอเริ่มรู้สึกแปลกๆคืนหนึ่ง หลังจากตรวจตราทั่วตึกเธอนั่งพักอยู่ใกล้ลิฟต์เธอได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง ติ๊ง ลิฟต์หยุดที่ชั้น 7ประตูค่อยๆเปิดออกช้าๆเงียบเชียบไม่มีใครเดินออกมาไม่มีใครกดปุ่มเรียก พี่ก้อยลุกขึ้นอย่างระมัดระวังมองเข้าไปในลิฟต์และชั้น 7ที่ดูเงียบสงัดอย่างน่าขนลุกเธอเริ่มรู้สึกถึงความเย็นที่แปลกประหลาดเข้ามาแทนที่ความอบอุ่นในเวลากลางคืน เธอถอนหายใจยาวๆและพยายามปลอบใจตัวเองว่าอาจจะเป็นระบบไฟฟ้าขัดข้องหรือมีอะไรบางอย่างในเครื่องกลไกลิฟต์ที่ทำงานผิดปกติเท่านั้นแต่ความรู้สึกข้างในใจเธอกลับสั่นคลอนอย่างบอกไม่ถูก และนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวลึกลับที่กำลังรอคอยเธออยู่ในชั้น 7ของลิฟต์เก่าๆแห่งนี้ หลังจากคืนแรกที่ได้ยินเสียงติ๊งจากลิฟต์ชั้น 7และเห็นประตูเปิดออกเองพี่ก้อยเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกต่อไปเวรดึกทุกคืนจึงกลายเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความระแวงและความสงสัย คืนต่อมาขณะที่พี่ก้อยเดินตรวจตรารอบตึกอย่างเช่นทุกคืนเธอได้กลิ่นแปลกๆคล้ายกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อปะปนกับกลิ่นเหม็นอับของศพที่ถูกเก็บไว้นานๆกลิ่นนั้นลอยมาตามลมเบาๆจากชั้น 7แม้ว่าชั้นนี้จะถูกปิดใช้งานมานานแต่กลิ่นนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ยังไม่ถูกเปิดเผย พี่ก้อยพยายามเล่าเรื่องเสียงลิฟต์และประตูที่เปิดเองให้เพื่อนร่วมงานฟังแต่กลับได้รับคำตอบแบบตัดบทว่าอย่าไปยุ่งกับชั้นนั้นเลยมันไม่มีอะไรดีหรอก หรือบางคนก็แค่หัวเราะเบาๆแล้วเปลี่ยนเรื่องไป ยิ่งเธอพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับชั้น 7 มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเจอแต่ความเงียบงัน และความลึกลับที่คนในตึกไม่อยากพูดถึงเธอค้นพบว่าชั้นนี้เคยเป็นห้องเก็บศพเก่าของตึกที่เก็บร่างผู้เสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุ ในตึกหรือเหตุการณ์ ที่ไม่มีใครอยากจดจำ ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มก่อตัวขึ้น เรื่อยๆในใจของพี่ก้อยเธอรู้สึกเหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังจับตามองเธออยู่ทุกครั้งที่เธอผ่านชั้น 7 ในคืนหนึ่งขณะที่เสียง ติ๊ง ดังขึ้นอีกครั้งประตูลิฟต์เปิดออกเองเหมือนเดิมพี่ก้อยหยุดยืนอยู่ตรงนั้นมองเข้าไปในความมืดของชั้น 7 ที่ไม่มีแสงสว่างใดๆแม้แต่ไฟฉุกเฉินที่ควรจะเปิดอยู่ แต่แทนที่จะถอยหนีเธอกลับรู้สึกว่าบางอย่าง กำลังเรียกเธอให้เข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆเสียงลิฟต์ที่เคยเป็นแค่เสียงไกลกลับดูเหมือนเป็นเสียงเรียกที่เต็มไปด้วยความลึกลับและไม่อาจอธิบายได้ พี่ก้อยตัดสินใจแล้วคืนหน้าจะต้องเข้าไปดูด้วยตัวเอง คืนหนึ่งในเวรดึกที่เงียบสงัดพี่ก้อยยืนอยู่หน้าลิฟต์เช่นเคยเสียงติ้งดังขึ้นอย่างชัดเจนอีกครั้งพร้อมกับประตูลิฟต์ที่เปิดออกเองช้าๆเสมือนรอรับเธอ หัวใจของพี่ก้อยเต้นแรงขึ้นทุกทีแม้ในใจจะรู้สึกกลัวจนขาสั่นแต่ความอยากรู้และความสงสัยก็แทรกขึ้นมาจนไม่อาจปฏิเสธเธอตัดสินใจก้าวเท้าเข้าไปในลิฟต์ ลิฟต์ค่อยๆปิดประตูลงหลังจากที่เธอก้าวเข้าไปเต็มตัวเสียงกลไกลิฟต์เริ่มทำงานพาเธอลงสู่ชั้น 7ที่เงียบสงัดอย่างผิดปกติไม่มีเสียงใดๆนอกจากเสียงลมที่พัดผ่านช่องระบายอากาศเก่า ฮ่าฮ่า เมื่อประตูลิฟต์เปิดออกพี่ก้อยก้าวออกมาในความมืดเธอหยิบไฟฉายจากกระเป๋าออกมาเปิดส่องสว่างไปทั่วบริเวณชั้นนี้เต็มไปด้วยตู้เก็บศพเก่าที่มีรอยขีดข่วนและคราบน้ำเก่าๆบนพื้นมีเสียงสะท้อนแผ่วเบาจากจุดใดจุดหนึ่ง พี่ก้อยค่อยๆเดินสำรวจด้วยความระมัดระวังทันใดนั้น เองเธอเหลือบไปเห็นกระจกบานใหญ่ ติดอยู่ตรงผนังลิฟต์ภาพสะท้อนในกระจกทำให้เธอสะดุ้งแรงเพราะเงาดำรูปทรงคล้ายคนปรากฏขึ้นข้างหลังเธอในกระจกแต่เมื่อเธอหันไปกลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย หัวใจของพี่ก้อยแทบหยุดเต้นเสียงหายใจของเธอดังขึ้นในความเงียบลมเย็นพัดผ่านจนเส้นผมปลิวไสวแต่เงาดำนั้นยังคงปรากฏในกระจกมันไม่ใช่เงาของเธอ พยายามรวบรวมสติพี่ก็ยกกล้องโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพเงานั้น ทันทีแต่ภาพที่ได้กลับเป็นเพียงแสงสะท้อนธรรมดาไม่มีเงาใดๆอยู่ในภาพ ทันใดนั้นประตูลิฟต์ที่เธอเพิ่งออกมาจากก็ปิดลงเสียงดังปิดพร้อมกับเสียงกลไกที่ทำงานรุนแรงกว่าที่เคยเสียงลมและเสียงติ้ง ดังขึ้นอีกครั้งเป็นเหมือนการเตือนให้รู้ว่าเธอไม่ควรอยู่ที่นี่นานเกินไป พี่ก้อยรู้สึกได้ถึงความเงียบที่หนักหน่วง และบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เธอตัดสินใจรีบกลับขึ้นลิฟต์แต่ในใจยังคงติดอยู่กับเงาดำนั้น ที่ไม่เคยลบเลือน หลังจากลิฟต์พาเธอกลับถึงชั้นบนประตูเปิดออกพี่ก้อยรีบก้าวออกมา โดยไม่กล้ามองย้อนกลับไปชั้น7ยังคงรอคอยใครบางคน หรือบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ยอมให้เธอจากไปง่าย ฮ่าฮ่าหลังคืนที่พี่ก้อยเจอเงาดำในกระจกลิฟต์ชั้น7เธอกลับมาที่ห้องเวรด้วยใจ ที่ยังสั่นสะท้านแม้จะพยายามบอกตัวเอง ให้ใจเย็นและไม่หลงเชื่อเรื่องลึกลับแต่ความสงสัยก็ยังคงกัดกินอยู่ในใจ วันรุ่งขึ้นพี่ก้อยตัดสินใจหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับชั้น7และประวัติของตึกเก่าแห่งนี้เธอไปที่ห้องเก็บเอกสารเก่าของบริษัทและเปิดแฟ้มเก่าที่ถูกเก็บไว้อย่างมิดชิด เอกสารหลายฉบับเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในตึกแห่งนี้ เมื่อ10 กว่าปีก่อนเธอพบรายงานเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นในชั้น7ซึ่งเคยเป็นห้องเก็บศพของคนงานที่เสียชีวิตอย่างปริศนามีข่าวลือว่ามีคนงานบางคนถูกไฟคลอกเสียชีวิตพร้อมกับศพที่เก็บไว้ แต่ที่น่าตกใจที่สุดคือมีบันทึกเล็กๆที่พูดถึงเงาดำที่คนงานในตึกเคยเห็นและได้ยินเสียงลึกลับอยู่บริเวณชั้น7และลิฟต์เก่าที่ชอบทำงานเองโดยไม่มีใครกด พี่ก้อยเริ่มรู้สึกว่าเรื่องที่เธอเจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันถูกซ่อนเร้นและลืมเลือนไปตามกาลเวลา คืนต่อมาเธอจึงตัดสินใจกลับไปยังชั้น7อีกครั้ง พร้อมกับอุปกรณ์บันทึกเสียงและกล้องถ่ายรูปเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ซ่อนอยู่ เสียงติ้งดังขึ้นอีกครั้งลิฟต์หยุดที่ชั้น7ประตูเปิดออกช้าๆเธอก้าวออกมาในความเงียบสงัด ใช้ไฟฉายส่องไปรอบๆชั้นเก็บศพเก่า ฮ่าฮ่าทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงกระซิบบางอย่างคล้ายเสียงคน พูดเบาๆจากมุมมืดของห้องพี่ก้อยชะงักไปพยายามฟังอย่างตั้งใจ เสียงนั้นพูดซ้ำๆว่าช่วยด้วยอย่าทิ้งเราไว้ที่นี่ ความเย็นเฉียบไหลผ่านร่างกายเธออย่างรวดเร็วแต่พี่ก้อยไม่ถอยเธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าเงาดำและเสียงลิฟต์ที่เปิดเองนั้นคือเสียงของคนที่ยังคงติดอยู่ในชั้นนี้แต่พวกเขาไม่ได้เรียกหาความช่วยเหลือหรือปลดปล่อยใดๆเพียงแต่ต้องการให้ใครสักคนได้ยิน และรับรู้ว่าพวกเขายังอยู่ตรงนี้จริง ฮ่าฮ่าพี่ก้อยถอนหายใจลึกๆรู้สึกหนักใจขึ้นเธอรู้ว่าเรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องลี้ลับทั่วไปแต่เป็นความจริงที่ถูกลืมและถูกซ่อนเร้นไว้อย่างแน่นหนา คืนเวรดึกคืนสุดท้ายก่อนเปลี่ยนกะพี่ก้อยรู้สึกได้ทันทีว่าบรรยากาศในตึกเปลี่ยนไปอย่างไม่เหมือนครั้งก่อนฮ่าฮ่าเสียงติ้งดังขึ้นจากลิฟต์ชั้น7เช่นเคยแต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เสียงกลไกธรรมดามีเสียงคล้ายกระซิบเบาๆตามมาด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ก้อยกลืนน้ำลายและเดินเข้าไปที่ลิฟต์อย่างใจกล้าประตูเปิดออกช้าๆเผยให้เห็นชั้น7ที่ดูเหมือนจะรอเธอมานาน ครั้งนี้เธอไม่ได้ใช้ไฟฉายเพียงอย่างเดียว แต่ถือกล้องบันทึกวิดีโอพร้อมเครื่องบันทึกเสียงไปด้วย ขณะที่เธอเดินเข้าไปช้าๆภายในชั้น 7เสียงกระซิบ เริ่มชัดเจนขึ้น และมีเงาดำเคลื่อนไหวเบาๆอยู่ในมุมห้อง แต่แทนที่จะหนีหรือกลัวพี่ก้อยหยุดและพูดออกไปเบาๆว่า ฉันฟังคุณอยู่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือเพราะเหตุใดที่คุณยังอยู่ตรงนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ถูกลืมอีก เงาดำนั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้มากขึ้นเสียงกระซิบเริ่มเบาลงจนกลายเป็นความเงียบ ทันใดนั้นประตูลิฟต์ปิดลงเอง พร้อมกับเสียงลิฟต์ทำงานนำพี่ก้อยกลับขึ้นไปยังชั้นบนอย่างช้า ฮ่าฮ่าเมื่อประตูลิฟต์เปิดออกอีกครั้งเธอรู้สึกว่าบรรยากาศในตึกไม่หนักหน่วงเหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว วันรุ่งขึ้นพี่ก้อยนำข้อมูลทั้งหมดไปแจ้งกับฝ่ายบริหารและเสนอให้มีการตรวจสอบและดูแลชั้น 7อย่างเหมาะสม แม้ว่าเงาดำและเสียงกระซิบจะยังไม่มีใครเห็นหรือได้ยินอีกแต่พี่ก้อยมั่นใจว่าความจริงถูกเปิดเผย และไม่มีใครจะต้องเผชิญกับความเงียบและความลึกลับนี้เพียงลำพังอีกต่อไป